Miss Nice Journey.
สวัสดีค่ะ น้องๆ และท่านผู้ชมที่น่ารัก และนี่คือรายการ Miss Nice Journey Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Pet and Plants เป็นช่วงเวลาที่พี่ไนซ์จะพาน้องๆ และท่านผู้ชมเข้าใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ไนซ์ก็จะมารีวิวหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของพี่ไนซ์นะคะ นั่นก็คือเจ้า iguana นั่นเอง น่ารักใช่ไหมล่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้ววันนี้นะคะพี่ไนซ์ก็จะมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ iguana พวกนี้นะ ว่าเขาทานอะไรบ้าง และความคิดเห็นส่วนตัวจากการที่พี่ไนซ์เลี้ยง iguana พวกนี้นะคะ ไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
iguana เป็นสัตว์กินพืชสีเขียวเป็นหลักนะคะ ผักที่เขาทานได้ก็จะมีตัวอย่างเช่น คะน้า กวางตุ้ง ใบตำลึง ผักบุ้ง และเราก็สามารถผสมผสานผลไม้และผักที่อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน เพื่อทำให้อาหารเขามีสีสันและหลากหลายได้มากขึ้น เช่น ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ เป็นต้นนะคะ เจ้า iguana จะถูกพบได้ตามธรรมชาติในหลากหลายพื้นที่เลยค่ะ สามารถพบได้ในแถบบราซิล ปารากวัย เม็กซิโก หรืออเมริกาใต้เป็นต้น แต่หนึ่งในเหตุผลที่คนส่วนมากนิยมนำ iguana มาเลี้ยงนั้น เพราะเนื่องจากสีสันเขาสวยสดใสค่ะ และในบางประเทศนั้นจะมี iguana เป็นจำนวนมาก เขาเลยนิยมกิน iguana กันด้วย น้อง iguana เลยได้รับฉายาว่า Chicken of the Tree ซึ่งเปรียบเสมือนว่า iguana นั้นรสชาติเหมือนไก่นั่นเอง อายุโดยเฉลี่ยของ iguana นั้นอยู่ได้ยาวถึง สิบถึงสิบห้า ปีเลย และความยาวของเขาตั้งแต่หัวจรดปลายหางนั้นยาวได้ถึงเมตรครึ่ง และมีน้ำหนักตัวได้ถึงประมาณ เก้า กิโลกรัม และน้อง iguana สามารถวางไข่และผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่เมื่อมีอายุ สองถึงสาม ปีขึ้นไป และวางไข่ได้เยอะถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ ฟองต่อครั้ง แต่ของพี่ไนซ์ออกได้แค่ สิบ กว่าฟองเท่านั้นเอง เพราะน้องเขาตัวยังเล็ก และระยะการฟักไข่ของเขาใช้เวลายาวนานได้ถึง สิบถึงสิบห้า สัปดาห์ค่ะ
ถ้าจะให้พี่ไนซ์ให้คะแนนในความยากง่ายในการเลี้ยง iguana นะคะ พี่ไนซ์จะขอบอกเลยในการเลี้ยง iguana นั้น มีความยากง่ายระดับปานกลางค่ะ ไม่ได้ยากเลยซะทีเดียวและไม่ได้ง่ายเลยซะทีเดียวนะคะ ไปรับฟังข้อข้อดีและข้อเสียของมันเลยดีกว่าค่ะ และข้อควรระวังข้อแรกตามประสบการณ์พี่ไนซ์นะคะ จากการเลี้ยง iguana ก็คือ พวกเขาจะไม่เหมือนหมาเหมือนแมวนะคะ ต่อให้พวกเขาไม่มีขน แต่พวกเขามีรายละเอียด อาจจะแอบมีรายละเอียดมากกว่าหมากว่าแมว อย่างเช่น เขาจะต้องได้รับการตากแดด ยู วี เอ ยู วี บี มีการลอกคราบและอีกหลายๆปัจจัยอีกมากมายน้องๆต้องไปศึกษาเพิ่มนะคะถ้าจะเลี้ยงข้อสองนะคะก่อนที่เราจะเอาเขามาเลี้ยงนะคะ iguana เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุขัย สิบถึงสิบห้า ปีโดยเฉลี่ยนะคะโอเควันนี้เบื่อแล้วอยากเอาออกไปปล่อยตามธรรมชาติดีกว่าเขาไม่เหมือนกิ้งก่าหรือกระปอมตามตามแบบเอ่อสวนที่เราเจอนะคะเขาไม่สามารถอยู่ในธรรมชาติได้นะคะก็เราต้องคิดดีๆก่อนค่ะและข้อสามที่ควรระวังที่สุดสำหรับพี่ไนซ์เลยนะก็คือเล็บของเขาค่ะ เล็บของเขานะคะจะแหลมมากมันจะมีความแบบเนี่ยเหมือนตะขอคือขนาดพี่ไนซ์ตัดแล้วตะไบแล้วนะคะเขายังทำแผลพี่ไนซ์เลยเนี่ยทิ้งแผลเป็นไว้เต็มเลย แล้วก็มีนี่เต็มมือเต็มแขนเลยค่ะระวังนะอ่ะและต่อจากนี้เราไปฟังข้อดีของเขากันเลยดีกว่าที่พี่ไนซ์เลือกเลี้ยง iguana เพราะว่าเขามีสีสันเยอะมากสำหรับพี่ไนซ์คือเขาสวยมากๆพี่ไนซ์ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนที่บ้านพี่ไนซ์นะคะก็จะมีสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวและสีแดงพี่ไนซ์มีทั้งหมดสี่สีแต่ห้าตัวนะคะมีทั้งหมดห้าตัวทั้งหมดชื่อส้มตำข้าวเหนียวปลาร้าค่ะไก่ย่างกุ้งเต้นและข้อดีข้อที่สองนะคะก็คือ iguana เนี่ยเป็นสัตว์ที่เราสามารถหาซื้อที่ไหนก็ได้ง่ายมากๆเลยและช่วยตอบสนองคนที่ชอบเลี้ยงหรือสาวกสัตว์เลื้อยคลานเหมือนพี่ไนซ์นะคะและข้อดีข้อสุดท้ายในการเลี้ยง iguana นะคะสำหรับพี่ไนซ์นะคะเขาเป็นสัตว์กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนที่บอกเขากินผักผลไม้ได้ใช่ไหมเราเหลืออะไรในตู้เย็นเราสามารถโยนให้เขาได้หมดเลยค่ะเป็นไงบ้างคะพี่ไนซ์บอกแล้วว่า iguana ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะทุกคนน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะว่าอยากให้พี่ไนซ์แก้ไขหรือปรับปรุงอะไรเพราะพี่ไนซ์เพิ่งเริ่มทำนะก็ช่วยเป็นกำลังใจพี่ไนซ์ได้นะคะในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและเจอกันในคลิปหน้าค่ะ